สวัสดีค่ะ ตรงนี้นะคะทุกคนจำได้ไหมคะเมื่อวานตอนกลางคืนนะคะที่เรามากันนะคะ ก็เป็นตลาดกลางคืนนะคะจำได้ไหมคะเย่ชื่อแล้วตรงนี้นะคะ ข้างๆนะคะก็เป็นที่จอดรถนะคะ เป็นลานกว้างเลยนะคะ ก็คนที่ขับรถ จอดรถนอนนะคะ ก็นิยมมาจอดกันตรงนี้นะคะเพื่อนๆทำไมนิยมมาจอดกันตรงนี้นะคะ ส่วนมากนะคะ ก็ราคาไม่แพงค่ะก็คือตกคืนละ 40 หยวนนะคะ แล้วก็ติดริมแม่น้ำโขงเลยนะ ตรงนู้นนะคะ ก็เป็นริมแม่น้ำโขงนะคะ เดี๋ยวบีจะพาไปดูค่ะ ทีมแก๊งรถบ้านนะคะ ก็จับกลุ่มนะคะทานข้าวคุยกันนะคะ สวัสดีค่ะ <laughs> คือร้านสักนะคะทุกคนแทททูนะคะ สวยนะคะทุกคน เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูด้านในนะคะ นะคะทุกคน ด้านในน่ารักนะคะ นี่คะก็จะมีที่นั่งนะคะ รับรองแขกนะคะ น่ารักค่ะ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นแบบ ที่สักนะคะ <laughs> เปิดบ่าย 2นะคะ ปิด 4 ทุ่มครึ่งนะคะ คือเปิดเวลาคือไม่รีบอะแบบเปิดบ่าย 2อะปิด 4 ทุ่มครึ่งนะคะทุกคน นี่ใครมานะคะ สนใจก็นี่เบอร์โทรเขานะคะ เฮ้ยทุกคนคันนี้นะคะ คันนี้นี่เป็นร้านเหล้านะคะ เป็นภาษาจีนก็จิ๋วบ้านะคะ ร้านเหล้านะคะทุกคนเป็นบาร์นะคะ น่ารักนะคะ แต่ว่าเขาแซวกันนะคะว่าคนขับรถคันนู้นนะคะ ที่ทำบาร์นะคะ ก็เพิ่งได้ใบขับขี่มา1 เดือนเองนะคะ <laughs> เขาแซวว่าแบบถอยเป็นไหมอะเมื่อกี้นะคะ ก็คือแบบถอยเป็นไหมเนี่ย ก็น่ารักดีนะคะทุกคนนี่คือเขายังไม่ได้เปิดนะคะ ถ้าเปิดแล้วก็คงจะเหมือนมีบาร์พาดลงมานะคะ คิดว่า ก็พาครอบครัวมาเที่ยวนะคะ คึกคักนะคะ ทางนู้นก็มีอีกแก๊งหนึ่งนะคะ เนบีก็อยากได้อันใหม่เหมือนกันนะคะ อันเก่ามันขาดแล้วอะค่ะทุกคน การท่องเที่ยวนะคะ โดยใช้รถบ้านนะคะ ทุกคน ก็ที่จีนก็ถือว่าได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยนะคะ เดี๋ยวบีจะพาทุกคนไปดูแม่น้ำโขง แม่กงเขอนะคะ คนจีนเรียกว่าหลานชางเจียงนะคะ ตรงนี้เขาก็จอดเรือนะคะ ก็ไม่แน่ใจว่าเรืออะไรนะคะ พานักท่องเที่ยวเที่ยวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะเพื่อน นั่นก็คือรถทำความสะอาดถนนนะคะทุกคน และเขาก็ไปทำความสะอาดถนนทุกวันนะคะ ตรงที่เราจอดรถนะคะ แล้วเขาวันแรกเนี่ยเขาไม่รู้ว่ามีคนอาศัยอยู่ในรถนะคะ แล้วเราก็แบบทำกินกันอยู่ข้างรถนะคะ เขาก็พ่นน้ำเลยค่ะ แบบเอาแบบสะอาดเลยนะ ถนนแบบสะอาดเลยอะคราบดำๆก็มาติดที่เท้าเราหมดเลยนะคะ แบบฉีกจนแบบ สะเทือนนะคะเท้านี่คือรองเท้าขาวดำเลยนะคะทุกคน ที่นี่นะคะ ทุกคน 12 ปันนาก็ยังพอมีนักท่องเที่ยวบ้างนะคะ ตอนนี้นะคะทุกคนก็ด้วยเรื่องของโรคระบาดนะคะ ก็เลยไม่สามารถทำให้เราพาเพื่อนๆเข้าไปชมด้านในวิหารได้นะคะ นี่ก็เป็นพระนะคะทุกคนเอาเข้าไม่ได้นะคะ ประตูไม่เปิดนะ
สุขิตาโหตุญาตโย อิตัมเมญาตินังโหตุสุขิตาโหตุญาตโย อิตัมเมญาตินังโหตุสุขิตาโหตุญา
วัดแห่งนี้นะคะก็มีชื่อว่าจิ่งหงชื่อต้าจินถาซื่อนะคะ แล้ววัดแห่งนี้นะคะ เมื่อสมัย ก่อนเนี่ยคือยังไม่ได้เป็นแบบนี้นะคะ ก็คือ 1,300 ปีก่อนนะคะ เคยมีวัดตำแหน่งนี้นะคะ ก็คือวัดเหมือนกันนะคะ แต่ว่าก็พังทลายลงแล้วนะคะ แล้วในปี 2013 นะคะ ก็สร้างขึ้นมาใหม่นะคะ ก็คือวัดแห่งนี้นะคะ ก็คือวัดแห่งนี้นะคะทุกคนที่คนไทยลื้อนะคะ นับถือนะคะ แล้วก็ศรัทธามากแห่งหนึ่งนะคะ แล้ววันนี้นะคะพี่ก็พาเพื่อนๆมาดูกันมาดูวัดแห่งนี้นะคะ ที่นี่นะคะ ตรงกลางนะคะก็คือวิหารนะคะ วิหารใหญ่นะคะ เพื่อนๆจะเห็นนะคะ ว่าตรงกลางเป็นวิหารใหญ่นะคะ แล้วจะมีเจดีย์รอบๆนะคะ ทุกคนจะมีอยู่4เจดีย์นะคะ ก็คือ ด้านหน้าฝั่งขวานะคะ ก็คือจะเรียกว่า จิ่งไม้นะคะ ก็คือเชียงใหม่นะคะ แล้วก็ทางซ้ายนะคะก็คือจิ่งหลายนะคะ ก็คือเชียงรายนะคะ แล้วด้านหลังฝั่งขวานะคะ ก็คือจิ่งตุ้งนะคะ ก็คือเมียนมานะคะ ทุกคน แล้วก็เจดีย์อันสุดท้ายด้านหลังซ้ายนะคะ ก็คือลาวนะคะ
จิ่งปัง
ที่นี่นะคะทุกคนก็ ถูกสร้างขึ้นมาด้วยคนไทยนะคะ คนที่มาสร้างที่นี่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทุกสิ่งทุกอย่างในนี้นะคะ ก็คือมาจากฝีมือคนไทยนะคะ เราก็ได้ช่างนะคะ ช่างศิลป์นะคะ แบบช่างศิลป์ช่างเขียนต่างๆ มาจากเมืองไทยนะคะ ทุกคน ก็สวยงามมากนะคะ ตอนแรกที่เห็นก็รู้สึกว่าไทยมากนะคะ แล้วที่นี่ก็มีการสวดมนต์นะคะ ซึ่งเหมือนกับบ้านเราเลยนะคะเมื่อกี้ตอนที่บีเข้ามานะคะพระเขาก็สวดมนต์กันนะคะ เราก็ได้ยินทั้งบทสวดแบบบทแผ่เมตตาบทสวดต่างๆ ก็คือเราสวดได้นะคะ เราก็เดินถ่ายไปฟังไปนะคะ แต่เขาไม่อนุญาตให้เราเข้าไปด้านในนะคะ ด้วยตอนนี้นะคะ ก็เป็นเกี่ยวกับว่ามีโรคระบาดโควิดนะคะ ก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปด้านในได้
พุทธสาวกัง อากังสัทธังสาธุ
ทุกคนคะและทางนู้นนะคะ ก็มีพระพิฆเนศด้วยนะคะ ทุกคนได้ยินบทสวดไหม
สาธุ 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 อัญชลี วันตาภิ
แล้วสำหรับคืนนี้ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปนอนก่อน และเดี๋ยวเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ ค่ะทุกคนแล้ววันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ยังอยู่กันที่ 12 ปันนานะคะ ก็คือเชียงรุ้งนะคะ เชียงรุ้งเก้าจวงนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เราก็จอดที่เนี่ยมาหลายวันแล้วนะคะแล้วก็อยากจะย้ายบรรยากาศบ้างนะคะ ซึ่งมีคนแนะนำมานะคะ เราก็จะย้ายไปที่จอดรถบ้านอีกที่หนึ่งนะคะเพื่อนๆก็อยู่ไม่ไกลจาก ตรงนี้นะคะ ก็เดี๋ยววิจะพาเพื่อนๆไปดูกันเนาะ ไปกันเลยค่ะ
新茂县途经219国道。本次加油已完成。
แล้วราคาน้ำมันวันนี้นะคะ ก็ถือว่าแพงใช้ได้เลยนะคะ เพื่อนๆก็92 นะคะ ลิตรละ8หยวน 1 เหมานะคะ แล้วก็ 95 นะคะ ก็อยู่ที่ 8 หยวนนะคะ 6 เหมานะคะ ก็ ถ้าเพื่อนๆอยากทราบเป็นราคาไทยก็ลองคูณ 5 ดูนะคะ ก็อย่างเช่น 92 เนี่ย ก็ 8 หยวน 1 เหมานะคะ คูณ 5 ก็อยู่ที่ประมาณ 40กว่าบาทค่ะทุกคน แล้วก็ช่วงนี้นะคะ ก็เป็นช่วงที่เราเติมน้ำมันแพง โหทางนะคะทุกคน <laughs> ทางแบบ เป็นซอยเล็กๆนะคะ สวยดีเหมือนกันนะคะ <laughs> นี่นะคะแล้วก็ คิดว่าเราจะมาจอดรถนอนที่นี่กันคืนนี้นะคะ ที่นี่นะคะจะเป็นจุดจอดรถบ้านนะคะ ทุกคนก็มีคนแนะนำเรามาอีกทีนึงนะคะ ว่าที่นี่ถูกนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ 20 หยวนนะคะ ต่อคืนนะคะ มีน้ำมีไฟให้ใช้นะคะ เฮ้ยแต่ว่า feel ก็น่ากลัวอยู่เหมือนกันนะคะ ทุกคนเป็นบ้านไม้อะเนาะ ก็รถก็จอดกันเต็มนะคะ ก็ feel น่ากลัวนะคะทุกคน เหมือนแบบในหนังผีเลยนะคะทุกคน นี่นะคะแล้วก็จอดรถทางนี้นะคะทุกคน แต่เดี๋ยวเรานะคะจะออกไป ซื้อปลากันก่อนนะคะ ลืมซื้อกับข้าวเข้ามาด้านในกันนะคะ แล้วตอนนี้เราก็กำลังจะออกไปตลาดนะคะ เพื่อไปหาซื้อกับข้าวเข้ามาทำกินกันค่ะ นี่ก็เป็นแบบว่า บ้านสมัยใหม่แล้วนะคะ ทุกคน ก็ถ้าเป็นบ้านเก่าเขาจะยังจะทำด้วยไม้อยู่นะคะ แต่ตอนนี้เขาก็จะทำเป็นแนวนี้กันหมดแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ฝนตกน้ำขังนะคะ ถนนก็แบบโอ้โหนะคะทุกคน ถนนแบบยากนะคะ เป็นหลุมเลย โอ้ย ก็น่าจะใกล้ถึงตลาดแล้วนะคะ
这是一个镇。
ก็ออกมาแค่นิดเดียวเองนะคะ ไม่ได้ออกมาไกลมากนะคะ ก็ไม่กี่นาทีก็ถึงแล้วค่ะ ที่นี่มีตลาดนะคะ เมื่อกี้เราก็กะว่าจะหาอะไรทานกันที่ตลาดนะคะ แต่ว่าไปเดินเดินดูแล้วนะคะ ก็ แบบ มันเป็นของแบบว่าทานไม่ค่อยเป็นนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะแวะไปดูที่ตลาดสดสักหน่อยนะคะ ว่ามีอะไรนะคะ หรือว่ายังไงเดี๋ยวค่อย มาว่ากันอีกทีนึงนะคะเพื่อนๆเจอแล้วค่ะทุกคน แล้วก็ซื้อเป็ดมาตัวหนึ่งนะคะ ก็ตัวละ20หยวนนะคะ ก็ถือว่าไม่แพงนะคะ20หยวนก็ประมาณ100บาทไทย พอได้นะคะทุกคน ได้อยู่นะคะ ฝนก็หยุดตกแล้วนะคะ แล้วตอนนี้เราก็กำลังจะกลับไปที่จอดรถกัน
有违法拍照。新路线途经179县道。600米后。
นี่ก็เป็นแบบบ้านสมัยใหม่แล้วนะคะ ถ้าเป็นแบบบ้านเก่าก็เป็นเหมือนเมื่อกี้นะคะ ที่เป็นแบบไม้นะคะ อันนั้นน่าจะเป็นบ้านเก่านะคะ
随后右转。
น่ากลัวนะคะทุกคนบีว่า หรือว่าด้วยอากาศนะคะ ฝนตกนะคะ ดูอะไรมันก็ดูน่ากลัวไปหมดเลยนะคะ ทุกคน
方行驶。
ด้านหน้านะคะ ก็จะมีป้อมนะคะ ตอนเรากลับมาฝนก็หยุดตกเรียบร้อยแล้วนะคะ
达目的地附近。到达龙章巴生态园附近。
ใช่พรุ่งนี้เราตื่นมานะคะ คือแบบเป็นบ้านร้างนะคะทุกคน <laughs> บีก็ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
这个叫
ว้าว 方镜头。
它可以吃都是标哦。